ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการการประเมินการดำเนินงานตามโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับทองของโรงเรียนบ้านวังปาโด สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขตหนึ่ง เรียนดีมีวินัยใฝ่คุณธรรม กิจกรรมเด่น โรงเรียนบ้านวังปาโด เป็นสถานศึกษาขยายโอกาสขนาดกลาง ตั้งอยู่บ้านวังปาโด หมู่ที่ เจ็ด ตำบลวังใหม่ อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นประถมวัยจนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีจำนวนนักเรียน หนึ่งร้อยหกสิบสี่ คน มีคณะครูและบุคลากรในการศึกษาจำนวน สิบแปด คน ภายใต้การบริหารงานของนายไพฑูรย์จันทนาม ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านวังปาโด และได้ดำเนินการโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โดยมีการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้สถานศึกษามีระบบป้องกันยาเสพติดและอบายมุขที่เข้มแข็งและยั่งยืน ตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ สี่ ต้อง สอง ไม่ สู่การปฏิบัติในโรงเรียน ซึ่งมีผลการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ประกอบด้วย ห้า มาตรการดังต่อไปนี้ มาตรการที่หนึ่งด้านป้องกัน โรงเรียนบ้านวังปะโด ได้ดำเนินกิจกรรมห้องเรียนสีขาว มีกิจกรรมการประกวดห้องเรียนสีขาวดีเด่นในแต่ละระดับชั้น เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับนักเรียน โรงเรียนบ้านวังปะโด ได้จัดกิจกรรมที่สร้างสรรค์ เพื่อป้องกันยาเสพติด เช่น กิจกรรมเดินรณรงค์ในวันงดสูบบุหรี่โลก และกิจกรรมวันต่อต้านยาเสพติด โดยบูรณาการในกิจกรรมวันภาษาไทย โรงเรียนบ้านวังปะโด มีการดำเนินโครงการโรงเรียนปลอดบุหรี่ โดยดำเนินงานภายใต้ เจ็ด มาตรการดังนี้ มาตรการที่หนึ่ง นโยบายโรงเรียนปลอดบุหรี่ของโรงเรียน กำหนดนโยบายสถานศึกษาปลอดบุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในสถานศึกษา จัดทำประกาศโรงเรียนเรื่องนโยบายการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด เผยแพร่ประชาสัมพันธ์นโยบายผ่านช่องทางแพลตฟอร์มที่หลากหลาย เช่น YouTube Facebook และ ไลน์ มาตรการที่สอง การบริหารจัดการในโรงเรียน แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน สถานศึกษาปลอดบุหรี่และแอลกอฮอล์ มีการจัดทำแบบสำรวจและสรุปข้อมูลการสูบบุหรี่ไฟฟ้าและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มาตรการที่สาม การจัดสภาพแวดล้อมเพื่อโรงเรียนปลอดบุหรี่ มีเครื่องหมายแสดงเขตปลอดบุหรี่ตามกฎหมายในระยะ ห้า เมตร มีเครื่องหมายแสดงเขตปลอดบุหรี่และแอลกอฮอล์บริเวณทางเข้าออกของโรงเรียน และมีการเดินรณรงค์และประชาสัมพันธ์ แจ้งเตือนเรื่องสถานศึกษาเป็นเขตปลอดบุหรี่และแอลกอฮอล์ มาตรการที่ ห้า การมีส่วนร่วมของนักเรียน ฝึกอบรมให้ความรู้แก่นักเรียน และให้ทุกคนมีส่วนร่วมในการรณรงค์ป้องกัน มีการร่วมมือกับองค์กรในท้องถิ่น ช่วยกันในการอบรม การรณรงค์ป้องกันยาเสพติดทั้งในสถานศึกษาและในชุมชน มาตรการที่ หก การดูแลช่วยเหลือนักเรียนไม่ให้สูบบุหรี่ มีกระบวนการคัดกรอง ป้องกันและติดตามนักเรียนกลุ่มเสี่ยงเทอมละหนึ่งครั้ง ดูแลช่วยเหลือเพื่อให้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรม โดยการจัดอบรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมให้แก่นักเรียน การสมาทานศีลห้า การบริหารจิตและเจริญปัญญาทุกสัปดาห์ ทำให้ไม่พบปัญหายาเสพติดในโรงเรียน มาตรการที่ เจ็ด กิจกรรมร่วมระหว่างโรงเรียนกับชุมชน มีการประสานงานกับตำรวจแด จัดกิจกรรมให้ความรู้เรื่องการป้องกันยาเสพติด มีการประสานงานกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านบางปะโด จัดกิจกรรมอบรมให้ความรู้เรื่องยาเสพติด และมีการประสานงานกับองค์การบริหารส่วนตำบลบางใหม่ จัดกิจกรรมแอโรบิกขยับฉับไวห่างไกลยาเสพติด มาตรการที่สอง ด้านการค้นหา มีการดำเนินมาตรการด้านการค้นหาโดยใช้แบบสรุปข้อมูลนักเรียนรายบุคคล ซึ่งมีข้อมูลพื้นฐานมาจากแบบสรุปการเยี่ยมบ้านจากทุกชั้นเรียน ประเมิน เอส ดี คิว ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อเก็บข้อมูลผู้เรียนรายบุคคล และจะนำมาคัดกรองในการดูแลช่วยเหลือป้องกัน และเข้าถึงนักเรียนได้ทุกคน โดยจะทำการคัดกรองนักเรียนจำแนกกลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด และกลุ่มค้า มีการร่วมมือกับรพสต ผู้นำชุมชน สภ.บรบือ ตรวจคัดกรองหาสารเสพติดให้กับนักเรียน และมีการรายงานการสำรวจการใช้สารเสพติดในระบบสารสนเทศ เพื่อดูแลและติดตามการใช้สารเสพติดในสถานศึกษาผ่านระบบ ซี เอ ที เอ เอส มาตรการที่สาม ด้านการรักษา โรงเรียนบ้านบางปะโด ได้นำนโยบายในการบำบัดรักษาช่วยเหลือนักเรียน โดยการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานบำบัดรักษา มาช่วยในการตรวจสอบและให้คำแนะนำ โดยหนึ่ง ครูที่ปรึกษาคัดกรอง และนำนักเรียนช่วยเหลือส่งต่อไปยังครูแนะแนว เพื่อดำเนินการติดต่องานอนามัยโรงเรียน สอง งานอนามัยโรงเรียนดำเนินการติดต่อหน่วยงานภายนอกที่สังกัดกระทรวงสาธารณสุข นอกจากนี้โรงเรียนบ้านบางปะโดยังจัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ณห้องพยาบาลของโรงเรียน เพื่อให้คำปรึกษาแก่นักเรียน มาตรการที่สี่ ด้านการเฝ้าระวัง โรงเรียนได้มีการจัดตั้งตู้เสมารักษ์จำนวนหนึ่งตู้ เพื่อรับแจ้งแหล่งมั่วสุม จำหน่าย เสพ การมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมของนักเรียน และช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์ของโรงเรียน เช่น Facebook ไลน์ นอกจากนี้ โรงเรียนยังได้มีการจัดตั้งชุมนุมเสมารักษ์ป้องกันยาเสพติด ตามโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข มาตรการที่ ห้า ด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนบ้านวังปาโด กำหนดนโยบายยุทธศาสตร์ มาตรการต่างๆ โดยมุ่งการดำเนินยุทธศาสตร์ด้วยการมีส่วนร่วมของทุกฝ่ายในโรงเรียน สถานศึกษามีคณะกรรมการดำเนินงาน และห้องปฏิบัติงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข เพื่อเฝ้าระวังปัญหายาเสพติดไม่ให้เข้าสู่โรงเรียน สถานศึกษามีการจัดทำบันทึกความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู กับภาคีเครือข่าย ด้วยความร่วมมือและประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง บูรณาการบริหารแบบมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน ดังนี้ หนึ่ง ความร่วมมือกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านวังปะโด สอง ความร่วมมือกับสถานีตำรวจภูธรอำเภอบรบือ สาม ความร่วมมือกับองค์การบริหารส่วนตำบลวังใหม่ สี่ ความร่วมมือกับเครือข่ายผู้ปกครองนักเรียนและผู้นำชุมชน และ ห้า ความร่วมมือกับโรงเรียนในศูนย์พัฒนาคุณภาพการศึกษา และโรงเรียนที่อยู่ใกล้เคียงในการจัดทำข้อตกลงร่วมกัน จากการดำเนินงานตามโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โรงเรียนบ้านวังปะโด มีนวัตกรรมการดำเนินงานวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ภายใต้หลักการและแนวคิดของวงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ ซึ่งได้นำหลักความรู้ความร่วมมือเป็นฐานความคิด และนำมาประยุกต์ใช้ในการพัฒนาสถานศึกษาสีขาว สู่รูปแบบการปฏิบัติที่เป็นเลิศ เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนได้เรียนรู้และสร้างภูมิคุ้มกันในการป้องกัน การแพร่ระบาดของยาเสพติดและอบายมุข ผ่านกิจกรรมสร้างสรรค์ป้องกันยาเสพติดและอบายมุข โดยใช้รูปแบบดูแลช่วยเหลือ เอื้อเฟื้อคุณธรรม ทำกิจกรรมสร้างสรรค์ ปะโดแคร์โมเดล ผลการดำเนินงานตามโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ส่งผลให้นักเรียนโรงเรียนบ้านวังปะโด มีทักษะกระบวนการด้านดนตรี กีฬา และวิชาการ เกิดคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ไม่สร้างความเดือดร้อนไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น และอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข พร้อมรับต่อการเปลี่ยนแปลงของสังคม มีการเผยแพร่ข่าวสาร มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางการศึกษา มีการนิเทศติดตามอย่างเป็นระบบ และมีการจัดนิทรรศการเพื่อเผยแพร่ผลงาน ผลการดำเนินงานตามโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ทำให้โรงเรียนบ้านวังปลาโด ได้รับการยอมรับจากหน่วยงานอื่นๆ สร้างการมีส่วนร่วมจากชุมชน และได้รับรางวัลอันทรงคุณค่าอย่างมากมาย เช่น รางวัลประเภทดีเด่น ระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก รางวัลเหรียญทอง การประกวดภาพยนตร์สั้น ภายใต้แนวคิด รู้คิด รู้ทัน ป้องกันยาเสพติด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก รางวัลบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย รางวัลชนะเลิศ การแข่งขันแกะสลักผักผลไม้ รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง การแข่งขันคีตะมวยไทย รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง การประกวดโครงงานอาชีพ รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง การขับร้องเพลงไทยลูกทุ่ง งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขตหนึ่ง ครั้งที่ เจ็ดสิบสอง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และรางวัลอื่นๆอีกมากมายตลอดปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการ การประเมินโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขทุกท่าน ขอขอบคุณครับ